แล้วครับผมก็ทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่One Punch Man The Strongest แล้วนะครับผม แต่วันนี้นะก็จะพากันไปทางด้านของ ศึกดวลกันบ้างครับผม ก็จะเป็นศึกดวลปีศาจกันก่อนนะ เพราะว่า ผมได้ลงปีศาจในครั้งนี้ก็ตกไปที่รอบแรกเลยนะครับผม ก็ไปดูกันครับว่า ใครจะเป็นแชมป์นะครับ ก็ไปดูกันที่คู่แรกนะครับผม ก็จะเป็นคนที่มีชื่อว่าอัลก้าครับผม ตัวละครเขาเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็โคตรโหดนะคนนี้ก็เจอกับคนที่มีชื่อว่ามาสเตอร์ยีครับผม ตัวละครของมาสเตอร์ยีเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะคนนี้ แล้วก็ไปดูในเกมกันเลยว่าเกมนี้เป็นยังไง แล้วครับผมก็เข้ามาดูในเกมกันแล้วนะ ก็จะเป็นทางด้านของใครได้เปิดก่อนก็ได้เป็นอัลก้าครับได้เปิดก่อนจังหวะนี้ ฝังสีเงาไปฮะจังหวะนี้ครับ9 ล้าน damage นะ แล้วก็โดนเตะไปนี่1 ล้านครับผม1.2 ล้านเหมือนกันเลยนะ แล้วก็โบรอสท่านจังหวะนี้ ระเบิดถล่มดาวนะโอ้โห3.7 ล้าน damage นะผม แล้วก็ลงไปนอนฮะสำหรับทางด้านของโซนิก แล้วก็เตะไปฮะเกวิน stun ต่อนะครับจังหวะนี้ เกวินลูกเตะวายุสลาตันไปฮะจังหวะนี้ครับผม9 ล้าน damage นะ แล้วก็ไล่โจมตีไปครับ1,400,000นะ แล้วก็โดนเตะไปครับ แล้วก็นี่ฮะ โจมตีพริบตาอะไรจะไม่ได้ครับเคลื่อนไหวพริบตานะ แล้วก็โดนยุงไล่โจมตีตายไปครับ one turn kill หรือเปล่า แล้วก็เรียบร้อยครับผมเป็น one turn kill ครับผมของอัลก้าโหดเกินนะคนนี้ เอาละครับผมก็ไปดูกันที่คู่ที่2กันเลยนะครับผม เอาละครับคู่ที่2เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของโทนี่อาร์นะ โทนี่อาร์ตัวละครเขาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะเจอกับคนที่มีชื่อว่าโอริคัมนะ รีคัมเนี่ยตัวละครเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม มีโบลอสนะสำหรับคนนี้นะ ก็ไปดูในเกมกันเลยครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงไปกันเลย หาแล้วครับผมก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผม ก็จะเป็นทางด้านของใครได้เปิดก่อนเป็นโทนี่อาร์ได้เปิดก่อนนะจังหวะนี้ ฝังสีเงาไปก่อนนะอยู่ที่12 ล้าน damage นะผมโอ้โหแรงมาก แล้วก็ไล่โจมตีที่3 ล้านนะตายไปครับ แล้วก็โดนเตะฮะเป็นโซนิกฝังสีเงาขึ้นไปใส่เกียร์โลเกียโลไปที่9,500,000 damage นะแล้วก็ลงไปนอนครับ แล้วก็เป็นเกลวินนะจังหวะนี้ ได้มา stun ครับผม stun 2สยองขวัญนะจังหวะนี้ติดไปที่โซนิกกับทางด้านของโบลอสนะไม่ได้เล่นนะสำหรับโบลอส แล้วก็จะเป็นทางด้านของ นี่ฮะบาคุซันตบไป1ครั้งครับผมที่3 ล้าน damage ครับไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ แล้วก็โดนระเบิดเรียบร้อยโอ้โหระเบิดตายไป 2-3 ตัวเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยฮะ ยุง ulti ไปฮะอยู่ที่5,200,000 damage นะ น่าจะติดไม่ย่อท้อนะแล้วก็ยุง ulti ขึ้นไปที่1.6 ล้านครับผม แล้วก็ฟีนิกแมนฮะตามไปต่อครับ บึ้มไปฮะอยู่ที่100,000ครับผม แล้วก็จะเป็นทางด้านของใครได้เปิดก่อน เกวินไม่ได้เล่นนะโดน stun ครับผม แล้วก็บากุซันนะจังหวะนี้สับไป1ดอกอยู่ที่500,000หรือ5ล้านไม่รู้ครับ แล้วก็ไล่โจมตีที่2ล้านครับ แล้วก็โดนเตะที่2ล้านครับผมเตะคืนไปที่1ล้านนะ แล้วก็นี่ฮะ stun 2ไปฮะโดนทั้ง2ตัวเลยนะ ระเบิดล้อจะได้ยิงฮะจังหวะนี้ ระเบิดถล่มดาวไปฮะ บึ้มไปเลยฮะจังหวะนี้ที่22ล้าน damage นะครับผม อาวุธ3ดาวด้วยนะ แล้วก็ยุง ulti ไปครับ อยู่ที่7ล้าน damage ลงไปนอนครับผม แล้วก็ฟินิกแมนฮะ ยิงไป1ครั้งนะจังหวะนี้ แล้วก็ turn ต่อมาครับผมก็จะเป็นทางด้านของโซนิกได้ฝังสีเงาไปต่อครับ ลงไปนอนครับแล้วก็เกวินเตะตายหรือเปล่าแล้วก็เตะอีก1รอบเรียบร้อยครับผม ก็จะเป็นทางด้านของออริเคมนะที่สามารถเข้าไปชิงกับอัลก้าได้นะครับ แล้วครับผมก็ไปดูกันที่คู่ชิงกันเลยนะครับผม แล้วก็คู่ชิงเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ อัลก้าครับผมตัวละครเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของโบรอสครับผม มีทางด้านของโซนิกนะเกวินครับ มีโคเคสสึครับผมมียุงแล้วก็มีเกียโรเกียโรนะซึ่งโบรอสเนี่ยก็เป็น SSR บวกนะครับผมไม่ใช่ SSR ธรรมดานะ ก็เจอกับคนที่มีชื่อว่าโอริเคมครับผมโอริเคมโอริคัมอะไรไม่รู้ครับ ก็จะเจอก็มีทางด้านของโซนิกครับโบรอสครับผม มีเกวินนะ มีทางด้านของฟินิกครับยุงแล้วก็จะเป็นเกียโรเกียโรนะครับตัวละครเขาก็เป็นประมาณนี้นะ โบรอส SSR บวกนะครับผม เราก็ไปดูในเกมครับผมว่า เกมนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เข้าไปดูกันเลย นะครับผมก็เข้ามาดูในเกมกันแล้วนะครับผม ก็จะเป็นทางด้านของอัลก้าได้เปิดก่อนอย่างแน่นอนครับผมไม่ต้องคิดมากฮะ อัลก้าได้ฝังสีเงาไปก่อนอยู่ที่9ล้าน damage ครับผม ยุงไล่โจมตีไปที่1ล้าน9ยังไม่ตายครับ แล้วก็โบลอสจะได้ยิงฮะจังหวะนี้ ระเบิดถล่มดาวใส่ไปครับจังหวะนี้ แปมไปที่3ล้าน5เอ้ย35ล้านครับผม แล้วก็ลงไปนอนฮะเกวินได้ stun 3นะ stun 3สยองขวัญฮะจังหวะนี้ stun 3สยองฮะ ไปยั่งเลยฮะ10ล้าน damage ครับผมแล้วก็ไล่โจมตีไปครับ แล้วก็ระเบิดหรือเปล่าครับ นี่ฮะระเบิดไปฮะระเบิดไป2ตัวแล้วนะ แล้วก็เป็นทางด้านของ ยุงได้ปาดมาฮะจังหวะนี้3ล้านนะไม่เข้าครับผม เพราะว่ามีทางด้านของลูกน้องรับ damage อยู่นะ6ล้าน damage ตายไปเลยครับ แล้วก็โกเคสึฮะตามมาต่อแล้วยุงไล่โจมตีครับอยู่ที่1ล้าน5นะ แล้วก็ปึ๊บไปเลยครับ แล้วก็เป็นทางด้านของยุงไล่โจมตีอีกครั้งที่1ล้าน4แล้วก็โบลอสได้หมัดนี้2ล้าน5ครับผม แล้วก็ฟินิกฮะ นี่ฮะหงลูกไฟครับ4ล้าน damage นะ แล้วก็ฝังสีเงาฮะจังหวะนี้ ฝังสีเงาไปเลยครับผม แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านก็ติดไม่ยอดทองครับผม โบล้อได้ยิงฮะจังหวะนี้ ยิง2 target นะจังหวะนี้ตายหรือเปล่า แบมไปที่27ล้าน damage โอ้โหหายแบมไปเลยครับผม แล้วก็เกวิน ulti ไปครับ stun นะน่าจะ turn ที่3ไอ้ turn ที่2นะครับเนี่ย ก็เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เป็นไปแล้วครับผมเรียบร้อยนะก็เป็นทางด้านของอัลก้าครับผม ที่เป็นแชมป์ไปอีกแล้วครับผมซึ่งเขาก็มายึดปีศาจนะครับ เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปวันนี้นะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อไปของผมด้วยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องสวัสดีครับผมบายฮะ